งานที่เกี่ยวข้อง
อย่าลืมเคสการบินไทยจะแขวะหมาแก่ใช่ไหมครั้งหนึ่งหมาแก่เคยวิจารณ์ว่าถ้าขืนทำแผนฟื้นฟูกิจการแบบเนี้ยจะไปไม่รอด
อ่า
มันจะเป็น รายแรกในประวัติศาสตร์ ธุรกิจของโลกกระมังที่ทำแผนฟื้นฟูกิจการแบบนี้ แต่ในที่สุดอาจจะแขวะผมว่าเขารอดแล้วนะพออธิบายกันนิดหนึ่ง
แล้วนี่แหละนี่การบินไทยอยู่ตรงไหน
นี่ไง
นี่ทั้งก้อนยังอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะนี่
ผมถาม เอาอย่างนี้คือปกติเนี่ยกิจการที่มันล้มละลายในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วต้องยื่นศาลล้มละลายเพื่อขอนำกิจการเข้าสู่แผนฟื้นฟูเนี่ยในการจัดทำแผนฟื้นฟูกิจการเนี่ย หัวใจของมันเนี่ย มันจะต้องตัดค่าใช้จ่าย
แหกคัดนี่
มันต้องตัดค่าใช้จ่ายแบบมหาศาล
ค่ะ
ควบคู่กับการ ไปจัดการกับ
นี่ก้อนโต
หนี้ก้อนมหาศาล
ต้องบอกนี่ก้อนโตเกือบ400,000 ล้าน
คุณจะแปลงหนี้เป็นทุนบางส่วนคุณจะ haircut ก็คือ
แหกคัด อันนั้นโหดไปหน่อย ตัดนี่อ่ะ
ตัดหนี้บางส่วน
หักดิบอ่ะ
ทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันสุขก็สุขด้วยกัน
อืม
ยามที่อิ่มหมีพีมันยามที่มั่งคั่งคนให้กู้ก็อิ่มหมีพีมันก็มั่งคั่งไปด้วยนี่
ใช่ เวลายามเจ็บก็
ทุกอย่างมันมีความเสี่ยง
ใช่ก็รับความเสี่ยงกันหน่อยไหมแบ่งกัน
มันเป็นสูตรสำเร็จของการทำแผนฟื้นฟูกิจการก็คือ มันต้องลดค่าใช้จ่ายลดหนี้ แง่ๆและหาทางสร้างรายได้
ใช่ถ้าไม่ลดมันจะทำไง ค่ะ
จะสร้างรายได้ด้วยอะไรก็แล้วแต่ขณะเดียวกันต้องมีเม็ดเงินก้อนใหม่เติมเข้ามา
ใช่
จะเป็นผู้
ทุนรายใหม่
ร่วมหุ้นรายใหม่พันธมิตรธุรกิจเจ้าใหม่
ที่มีเงิน เอาเงินมาให้
มีเงินด้วย
ต้องมีเงินนะ
มีลูกค้ามาให้ด้วยและอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป
ใช่ต้องมีเงินนะอืม
ปรากฏว่าแผนฟื้นฟูของการบินไทยมันพิสดารคือไม่ haircut เลย
นี่ก็ยังอยู่ถูกไหม400,000 ล้าน
ไม่ haircut เลย
เออนี่อยู่เสร็จเดี๋ยวจะมีซื้อเครื่องบินอีกก็ไม่ต้องคิดแบบทบๆกันแล้วนี่จะเป็นเท่าไหร่
ทีนี้ถามว่าภาพวันนี้ดูคล้ายกับการบินไทยเนี่ย
รอด
มันรอดมันดีขึ้นผมยอมรับว่ามันดีขึ้น
บริหารจัดการดีในการสร้างรายได้
มันดีขึ้น
ชม
มันดีขึ้นแต่ด้วยความเคารพนะ
นี่อ่ะ
มันดีภาพที่มันดีขึ้นเนี่ยมันมีมายาภาพ
อืม
ทำไมผมจึงใช้คำว่ามันมีมายาภาพ ด้วยความที่เป็นรัฐวิสาหกิจมาก่อน
ค่ะ
ด้วยความที่เป็นสายการบินแห่งชาติมาก่อน ดังนั้นการบินไทย จะมีสล็อตการบินที่ดีๆอยู่ในมือเยอะมาก
เอาเลือกก่อนอ่ะ
ด้วยความเป็นอดีตสายการบินแห่งชาติวันนี้ก็เป็นสายการบินแห่งชาติก็ได้
ก็ถือว่าการบินไทยสายการบินแห่งชาติ
ด้วยความเป็นรัฐวิสาหกิจเก่า
อืม
ในความเป็นรัฐวิสาหกิจเก่าสมัยที่ยังเป็นรัฐวิสาหกิจ 100% เนี่ย ก็จะมีสิทธิพิเศษมากมายไก่กองทีเดียวเช่นสิทธิผูกขาดหน่วยราชการคุณต้องเฮโลรวมถึงรัฐวิสาหกิจด้วยกันคุณต้องมาใช้บริการการบินไทย
ต้องใช้บริการสายการบินแห่งชาติ
เท่านั้นแน่
สายการบินแห่งชาติโป๊ะได้ปะได้หมายถึงเดี๋ยวมาหักจ่ายทีหลัง
ทุกวันนี้ หน่วยราชการและรัฐวิสาหกิจก็ต้องเลือกใช้บริการการบินไทยก่อนเป็นอันดับแรกเว้นแต่ ไม่มีไฟล์หรืออะไรอะไรก็แล้วแต่
เที่ยวเต็มอืม
วันนี้ก็ยังมีสิทธิ พิเศษทำนองนี้อยู่
อืม
ทางการอาจยกเลิกแต่ในความเป็นจริง
แต่ flexible มากขึ้น
แต่ในความเป็นจริงแต่ในความเป็นจริงยังมีอะไรที่คาอยู่ในระเบียบของกระทรวงการคลัง
บางส่วน
สำนักงบประมาณ ยังจะต้องเลือกใช้บริการหน่วยราชการก็ต้องเลือกใช้บริการการบินไทยเป็นอันดับแรกไม่มีจึงหันไปใช้บริการเจ้าอื่นถูกไหม
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยอย่างที่สองด้วยความเป็นรัฐวิสาหกิจเก่าๆสมัยนั้นก็ยึดกลุ่ม สล็อตการบินที่ดีๆสล็อตการบินคืออะไรก็คือตารางบิน
ตารางบิน ตารางการบินที่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด
ยึดกลุ่มสล็อตหรือตารางการบิน ที่ดีที่สุดเอาไว้อยู่ในมือ เสียเป็นส่วนใหญ่สล็อตการบินดีๆเนี่ยอยู่ในมือของการบินไทย
ค่ะ
เว้นแต่ตัวเองจะไม่มีปัญญาหาเครื่องมาบินก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
อืมก็ต้องให้คนอื่นเขามาทำการบินในช่วงนั้น
ถูกไหม ถามว่าสล็อตการบินที่ดีๆที่ดีเยี่ยมๆมันช่วยอะไรอย่างไรช่วยสิครับมันช่วยในแง่ของ marketing
เวลาคนซื้อตั๋วเขาก็อยากจะได้เวลาดีเช่นบินกลางคืนไปถึงนั่นเช้าไม่มีบินแบบใช่ไหมมันก็ถือว่าเป็นจังหวะเวลาที่ดีคือเราจะได้สล็อตเวลาที่ดี
ไม่ใช่ บินกลางวันแล้วไปถึงปลายทางกลางคืน
เออแล้วก็ไปเสียค่านอนมันก็เสียแบบ
ไม่ใช่บิน
เสียค่าที่พัก
จากประเทศไทยกลางวันแล้วไปถึงที่นั่นเช้ามืดตีสี่ตีห้า
อืม ค่ะ
ทุกคนก็ย่อมเลือก flight กลางคืน
ไปถึงที่นั่น8 โมง 6 โมง7
และไปถึงที่นั่น
โมง
ตอนกลางวัน
กลางวันใช่
นี่ คือสล็อตการบินสล็อตการบินนอกเหนือจาก ความหมายของการ flight เนี่ยออกกี่โมงไปถึงกี่โมงยังหมายถึง flight จากไหนไปไหนด้วย
ใช่
ยังหมายถึง flight จากไหนไปไหนด้วย
ต้นทางปลายทาง
ถูกไหม เวลาที่ดีๆของ flight นั้นๆแล้วก็ ปลายทางที่ดีๆของ flight นั้นๆมันอยู่ในมือของการบินไทยอ่ะ
ค่ะ
เวลาการบินมันฟื้นกลับมาเนี่ยคนที่ยึดกุม flight ดีๆอ่ะมันไม่ต้องใช้ฝีมือมาก
ขายตั๋วยังไงก็ขายได้
ผมใช้บริการเครื่องการบินไทยผมวิจารณ์ตรงๆนะสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ของการบินไทยคืออะไรรู้ไหม สล็อตการบิน
อืม
เครื่องห่วยแตก คน ไม่เหมือนเดิม อาหารจากครัวการบินไทย ห่วยแตก โกรธไหมครับ พี่เพื่อนน้องที่การบินไทย ให้เจอหน้าผมจะกราบก็กราบผมพูดความจริง ผมได้ปากหมา ผมพูดตรงๆ สิ่งที่ สมบัติชิ้นสำคัญที่คุณเหลืออยู่ในคือสล็อตการบินที่ดี ผมบอกเลยนะ สิ่งที่เหลืออยู่สล็อตการบินที่ดี อีกอย่างหนึ่ง เครื่องเนี่ยคุณสู้เขาไม่ได้เลยห่วยแตกจริงๆสกปรกก็สกปรกอุปกรณ์ก็ชำรุด อาหาร ไม่ได้เรื่อง และอะไรที่จะจูงใจให้ผมต้องมาใช้บริการคุณก็สล็อตไง อีกอย่างหนึ่งที่คุณต้องเร่งกันขึ้นมาก็คือคุณต้องเร่งพัฒนา บุคลากรของคุณคุณต้องพัฒนาคุณภาพพนักงานของคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นสจ๊วตไม่ว่าจะเป็นแอร์ไม่ว่าจะเป็น ground service อะไรก็แล้วแต่คุณต้อง สิ่งที่คุณจะสู้กับเขาได้หนึ่งสล็อตการบินสองคน
การให้บริการ คนก็คือการให้บริการ
อย่างอื่นคุณสู้เขาไม่ได้วันนี้อย่าโกหกตัวเอง คุณสู้เขาไม่ได้
อืม
ใช่ป่ะ
แต่ก็ถือว่ามาถึงจุดนี้ได้นะ
ก็มันมีเบื้องหลัง
ก็ ฝีมือระดับหนึ่งด้วย
อ๋อเหรอ
อ้าวฝีมือบริหารไง
ได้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 
<laughs> นิดนึงนิดนึงมีส่วนหน่อยนึง
ได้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 
แหมถ้าบริหารไม่ดียิ่งแย่กว่านี้เนาะอืมให้คะแนนหน่อยสิอืม
ก็ โอเค เอา เอา จะพิสูจน์ฝีมือนะก็คือคุณปลูพนักงานของคุณขึ้นมาให้ได้เร็วที่สุด ครั้งหนึ่ง พนักงานการบินไทยบริการการบินไทยโอ้โหในฝันของผู้โดยสารเลยแต่วันนี้ไม่ใช่ครับ ผมจะพูดให้ฟังนะ
มีคนบ่นเครื่องเก่ามากการบินไทย
โอ้โหห่วยแตก แล้วคนนะยิ่งกว่าผมเจอกับตัวผมเชื่อไหมเครื่องกำลังจะลงรันเวย์
<laughs> กำลังลงใช่ไหมไม่ขึ้นใช่ไหม
กำลังจะบินลงปกติเขาต้องเก็บทุกอย่าง
อืม เรียบร้อยอ่ะใช่ใช่เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกระจัดกระจาย
แก้วน้ำแก้วน้ำ ผมนั่งคู่กับเพื่อนผมนั่งคู่กับเพื่อนผมสองคนผมหันไป ผมยังเห็นขวดน้ำตั้งอยู่บนไอ้
โต๊ะที่ดึงขึ้นมาใช่ไหม
มันไม่ใช่
โต๊ะที่นั่ง
คือมันเป็นที่นั่งคู่แล้วมันมี
เออ ช่องวางขวดใช่ไหมอืม
เคาน์เตอร์ มันมีช่องวางข วดน้ำของเพื่อนผมยังวางอยู่ข้างบนเลย
อืม ทำไมเพื่อนไม่เก็บให้เรียบร้อย
เฮ้ย สจวตและแอร์เขาไม่มาเก็บเว้ย
แหมเขาดูไม่เชื่อถึงเราช่วยกันสิ
แล้วไม่แค่นั้น
<laughs> มีอะไรอีก
หูฟัง
อ๋อ
เขาไม่มาเก็บหูฟังปกติเขาต้องเดินเก็บหูฟัง
ใช่กลัวขโมยกลับขโมยไป
ใช่ราคามันแพง
<laughs> ใช่เขาต้องรีบคืนก่อนเครื่องลง
ราคามันแพง ปรากฏว่าถ้าผมจะจิกใส่กระเป๋าผมทำได้นะเพราะเขาไม่มาเก็บคืนจากผมอะ
อืม อืม
นอก หูฟังก็ไม่เก็บคืนมาจากผมไอ้ขวดน้ำของเพื่อนผมตั้งอยู่ข้างบนเนี่ยก็ไม่เก็บตอนที่เครื่องลงกิ้งคุณ พนักงานการบินไทยบนเครื่อง ไม่รู้สึกว่ามันได้เกิดความผิดปกติอะไร
อืม
อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะด้วยความเคารพอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะอันนี้ผมก็เล่าสู่กันฟังก็แล้วกัน ผมถึงได้บอกว่ามานั่งวิจารณ์ผมว่าผมไปวิจารณ์เขา เล่าสู่กันฟัง ผมบอกเลยนะ สล็อตการบิน เป็นสิ่งเดียวที่คุณมีอยู่และทำให้คุณแข่งกับเขาแล้วคุณชนะเขาในบางสนามรบได้ ลองคุณไม่มีสิ่งนี้สิคุณเอาอะไรไปสู้เขาเครื่องเหรอเครื่องบินเหรอ คนเหรอ อาหารเหรออะไร ตอบผมหน่อยดิ
โอ้ยถั่วมากันเป็นแถวเลยอ้าวหัวอกเดียวกันเลยครับหมาแก่ อีกคนหนึ่งมาละเจ้าหนี้มาแล้วเจ้าหนี้ช่วยคืนเงินหุ้นกู้สหกรณ์ต่างๆด้วยค่ะ
ที่นี่
ให้ไวนะให้ไวหุ้นหนี้ทั้งหลายยังเบรกอยู่เหมือนเดิมจะบอกให้เลยหนี้ยังอยู่เท่าเดิมแต่ถ้าเขาซื้อเครื่องบินเขาก็ต้องกู้เงินมาแล้วหนี้ก้อนเดิมอ่ะ
รอก่อน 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 ด้วยความเคารพนะผมกระซิบนิดหนึ่งสิ่งแรกที่อยู่ในใจเขาไม่ใช่คืนหนี้หุ้นกู้
อืม
ซึ่งทำให้ผู้เฒ่าผู้แก่
เงินทั้งชีวิต
พนักงานรัฐวิสาหกิจกับข้าราชการแก่ๆจำนวนไม่น้อยเอาเงินเก็บมาซื้อหุ้นกู้การบินไทยทุกวันนี้ยังติดคาอยู่ แต่สิ่งแรกที่เขาคิดเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องเชื่อไหมเขาไม่ได้คิดถึงเรื่อง
ใช้หนี้หุ้น
จะไปใช้หนี้หุ้นกู้เพื่อซับน้ำตาผู้เฒ่าผู้แก่ที่เอาเงินฝากมาซื้อหุ้นกู้การบินไทย
แต่เขาไม่ลืมใช่ไหมยังมีหนี้หุ้นกู้อยู่ใช่ไหม
ไม่ลืมแต่เขาเอาไว้ทีหลัง
หรอแล้วเขาให้ first priority คือ
อย่างแร กที่เขาอยากจะทำที่เขาอยู่ในความคิดคือเขาต้องการแก้ปัญหาส่วนทุนในบัญชีของการบินไทย
อ๋อ
ผมคิดจะอธิบายมันเป็นศัพท์ทางบัญชี
แต่มันเป็นผลต่อทางบัญชีตัวเลขของเขาละกัน
เอาเป็นว่าผม เอางี้ผมพูดกลมๆนี้แล้วกันสิ่งแรกที่เขาคิดอยู่ในหัวเขานะเขาคิด ในมิติ อย่างแรกที่เขาพยายามจะทำก็คือ
ทำบัญชีให้สวย
เขาจะทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นหรือที่เรียกว่าส่วนทุน หรือที่เรียกว่า equity ดัดจริตหน่อย
เอามาละ
equity
เออ
หรือส่วนทุนหรือส่วนของผู้ถือหุ้นที่อยู่ในบัญชีการเงินที่อยู่ในบัญชีใหญ่ของการบินไทยเนี่ยหายจากติดลบ
นั่นแหละบัญชีสวย
ทำไมจึงอยากให้มันหายจากติดลบเพื่อจะได้เป็นเงื่อนไขในการร้องขอตลาดหลักทรัพย์
อืมเข้าสู่
ให้มีการเปิดการซื้อขายหุ้นการบินไทยได้อีกครั้ง
อืม
มีคนอยากจะออกของ
อืม
เข้าใจยัง
เข้าใจ
มีคนอยากจะออกตัว
แล้วจะได้ออกไหม
เอ้า ถ้า กลับเข้าไปซื้อขายในตลาดหุ้นได้มันก็เป็นจังหวะในการออกของสิ
อืมจะมีคนซื้อไหมกลัวจะมีแต่คนเทขายเพราะทุกคนเขาเห็นแล้วเนี่ยว่าทิศทางต่อไปจะเป็นไง
ก็ให้ผู้บริหารแผนฟื้นฟูซื้อ
<laughs>
แต่พูดเล่นนะโอ้อาจารย์เปียสวัสดิ์ครูบาอาจารย์วันนี้บังอาจไปแตะครูบาอาจารย์เดี๋ยวตบกระโหลกผมอีกอาจารย์เปียสวัสดิ์รู้อาจารย์ทำเต็มที่
อืม
แต่ว่าไอ้เรื่อง
แต่จะ
ซับน้ำตาหุ้นกู้เอาไว้ทีหลังก่อนอื่นซับน้ำตาคนถือหุ้นการบินไทยก่อน ผมก็เข้าใจทำไมคิดกันอย่างนี้ก็เข้าใจถ้าผมพูดอะไรผิดก็แก้ก็แล้วกัน พอแล้วจบไม่เอาคำถามอื่น
จบการบินไทยไหมเดี๋ยว
จบแล้วพอแล้ว จบ
เดี๋ยวมีประเด็นต่อแน่นอนเชื่อเลย
โดนด่าแน่หมาแก่
แน่นอนอืม
เป็นไรถ้าจะถูกครูบาอาจารย์ด่ามันก็ถือว่าเป็นการอวยพร
อ่ะ มีคนถาม